เกิดมา ว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำอะไร อ้ายที่อยาก มันก็หลอก อ้ายที่หยอก มันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจสิบหก ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพานก็ได้ โอวาทธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ครับ ก็ขอสวัสดีกัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเสียงธรรมค้ำใจโดยบอธรรมบุตรครับ บางท่านเคยมีประสบการณ์ไหมครับว่า กำลังสวดมนต์ทำพิธีนั่งสมาธิอยู่ที่วัด หรืออยู่ที่บ้านนะครับ จู่ๆก็มีเสียงคนคุยกัน ส่งเสียงโหวกเวกโวยวาย บ้างก็มีเสียงเด็กตะโกนเล่นกันอย่างสนุกสนาน ต้องบอกนะครับว่า พอดีเนี่ยผมมีโอกาสไปเห็นเทศนาธรรมที่ทางหลวงป๋าปฐมเจ้าอาวาสของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนะครับ ท่านเคยตอบปัญหาธรรมไว้ในเรื่องนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการนำมาเผยแผ่ให้พวกเราได้รู้กันนะครับ แล้วก็นำไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้ที่ยังไม่รู้ เพราะตัวผมเองในสมัยที่ยังเป็นเด็กๆเนี่ย หรือแม้ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ ก็ยังเคยมีประสบการณ์ไปรบกวนการทำสมาธิของคนอื่นเขา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ พานจะต้องมาขอขมากันยกใหญ่ เพื่อไม่ให้ติดกรรมกันเลยครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า ผู้ที่รบกวนคนอื่น ในขณะที่กำลังทำสมาธิอยู่เนี่ย ต้องเจอกับอะไรบ้าง ในชื่อตอนที่ว่า ผลของการรบกวนผู้ที่กำลังทำสมาธิครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับ คำถาม ขณะที่ผมตั้งใจนั่งสมาธิอยู่นั้น มีผู้ไม่ตั้งใจนั่งสมาธิอยู่ข้างๆ ส่งเสียงรบกวนบ้าง จนบางครั้ง ผมพลอยเสียสมาธิไปด้วย ผมอยากทราบโทษ ที่ทำให้ผู้อื่นตื่นจากสมาธิเป็นยังไงบ้างครับ คำตอบ ทำให้ผู้อื่นตื่นจากสมาธิ หนึ่ง ตัวเองเนี่ยต้องไปอยู่อบายภูมิ บอกได้เลย ว่ามีโอกาสไปเกิดในอบายภูมิ เช่น อาจไปเกิดเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน สองอย่างนี้ก็ได้ เพราะโมหะของตัวเอง ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เพราะฉะนั้น ให้รู้ไว้ ไม่ว่าพระ สามเณร หรือโยม ทำอะไรให้คนอื่น เขาตื่นจากสมาธิ อุปมาดังว่า เทียนเขากำลังจุด กำลังต่อ เทียนกำลังสว่างขึ้น ท่านเองน่ะ ไม่มีเทียน มันก็มืดอยู่แล้ว ไปดับเทียนคนอื่นเขาอีก ตัวเองน่ะ มืดสองเท่าฉันใด คนที่ทำให้คนอื่นตื่นจากสมาธิ ก็เป็นฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านได้เคยแสดงธรรมไว้ว่า มีฤาษีหรือโยคี กำลังเจริญภาวนาอยู่ จู่ๆ นกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่แล้ว อยู่บนกิ่งไม้ โผบินกระพือปีกที่จะบินไปพลึบๆ แล้วทำให้ฤาษีตื่นจากสมาธิ นกตัวนั้นตายแล้ว ลงต่ำไปอีก ไปอบายภูมิที่ต่ำกว่านั้นอีก อันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นสัตว์นรก ให้บอกได้เลยว่า แม้ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ต่อไปนี้ เมื่อผลกรรมตามทัน ก็อาจให้ผลเป็นคนหูหนวกเร็ว เพราะฉะนั้น อย่านึกว่าเป็นเรื่องล้อเล่น การมาปฏิบัติธรรมที่นี่ อาตมาขอเจริญพร บอกญาติโยมให้ทราบ และบอกให้ลูกเณรทั้งหลายรู้ด้วยว่า ใครทำให้คนอื่นตื่น ก็เป็นบาปมาก โยมส่วนใหญ่ก็ไม่มี ถ้าจะมีก็คงจะเป็นเด็กๆสามเณร บอกห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเชื่อ ก็เหมือนกับเด็กที่มองเห็นถ่านเพลิงที่แดง แต่ไม่รู้จักว่านั่นคือถ่านเพลิง เข้าไปกำตะปบเข้า ไฟก็ไหม้มือ ยิ่งโมหะไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ก็เหมือนเด็กที่ไม่รู้ว่านั่นเป็นไฟ และก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะหายร้อน ก็กำเข้าไปใหญ่เลย นี่แหละ ผลกรรมนำลงต่ำ เหมือนก้อนศิลา ที่ตกลงไปในบ่อที่ไม่มีก้น ยากที่จะโงหัวขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ เพราะฉะนั้น ให้รู้สึกตัวไว้ คนที่ทำผิดแล้ว ก็จงรีบขอขมาเขาเสีย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ แล้วไปทำอะไรให้เขาตื่น โดยเฉพาะคนที่กำลังทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา เพราะฉะนั้น มาที่นี่ทำดีก็ดีเลิศ ถ้าทำไม่ดีก็จะได้ผลเสีย เพราะเรื่องธรรมปฏิบัติไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี้เป็นกรรมฐาน เป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นบุญกุศลใหญ่ เหมือนกับว่าเป็นระเบิดที่มีอานุภาพสูง เอาไว้ใช้เข่นฆ่าศัตรู คืออวิชชา กิเลส ตัณหา อุปทาน เป็นทางมรรคผลนิพพาน เป็นไฟฉายดวงใหญ่ เพราะฉะนั้น ถ้าทำไม่ดี ระเบิดลูกนั้นแหละ จะระเบิดโดนตัวเองเลยแหละ เพราะฉะนั้น ให้สำรวมเอาไว้ อย่าล้อเล่นนะ เทศนาธรรมจาก พระเทพญาณมงคล หลวงป๋า วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ข้อมูลอ้างอิงจาก เพจอมตะวัชรวจีหลวงป๋า ครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้ความรู้ความเข้าใจในทางธรรมที่ละเอียดและชัดเจนยิ่งขึ้นครับ และต้องขออนุญาต ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับว่า ในกรณีที่ตัวเราเองเนี่ย เคยไปรบกวนการทำสมาธิของใครเขาไว้ ทั้งที่จะระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีนะครับ ให้เราเนี่ยรีบไปขอขมาเจ้าตัวเขาเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเหตุการณ์นั้นมันอาจจะผ่านมานานจนลืมไปแล้วนะครับ เพราะเหตุแบบนี้จริงๆก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าในสมัยก่อนเรายังไม่ศึกษาธรรมะอย่างสมบูรณ์ ก็อาจจะไปก่อเหตุไปกระทบกระทั่งผู้ปฏิบัติโดยไม่ได้ตั้งใจได้ครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ ผมแนะนำให้สวดมนต์บทขอขมากรรมบ่อยๆครับ แล้วก็ให้น้อมนำบุญที่เราได้ทำไว้ดีแล้ว แบ่งปันไปให้กับคนที่เราเคยเบียดเบียน ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีครับ เพราะจะช่วยบรรเทาวิบากกรรมได้ครับ จากหนักเนี่ยก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะกลายเป็นหายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องหมั่นขยันสร้างบุญใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ เปรียบเสมือนแก้วน้ำใบหนึ่งที่มีน้ำสีดำอยู่เต็มแก้วเลยนะครับ การจะไล่น้ำดำนั้นออกไปได้เนี่ย เราก็ต้องเติมน้ำดีเข้าไป จนปริมาณน้ำดีเนี่ยไปเจือจางแล้วก็แทนที่น้ำสีดำนั้นจนหมดนะครับ หนทางสร้างบุญบารมีของเราก็เหมือนกันครับ คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว ก็จะมีวิบากกรรมเนี่ยที่สั่งสมต่อเนื่องกันมานานนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องหมั่นสร้างกรรมดีให้มากๆครับ เพื่อจะให้วิบากกรรมเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ช่องส่งผลครับ ท้ายที่สุดนี้ กระผมบอธรรมบุตร ขอน้อมถวายบุญจากการเผยแผ่คลิปธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระราชพรหมเถร วีระคณุตตโม และพระเทพญาณมงคล เสริมชัยชยมงฺคโล ผู้ซึ่งเป็นมหาปูชนียาจารย์ และผู้ถ่ายทอดวิชา ความรู้ในทางธรรมให้แก่กระผม ตลอดจนครูบาอาจารย์วิชชาธรรมกายทุกท่าน ที่ได้ส่งต่อวิชาความรู้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สด ให้กับผู้คนได้ค้นพบหนทางพ้นทุกข์ และเห็นแสงสว่างในชีวิต รวมทั้งพระอริยสงฆ์อริยบุคคล ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมอันดีงาม บิดามารดาทั้งในหยาบและในละเอียด กายละเอียดเทพเทวาพรหมผู้มีสัมมาทิฏฐิและปกปักรักษาพระพุทธศาสนา อานิสงส์ผลบุญใด อันจะเกิดขึ้นกับกระผม ก็ขอให้ผลบุญนั้น ถึงแก่กัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่านณที่นี้ด้วย ให้มีความบริบูรณ์ทั้งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ และธนสารสมบัติ คิดจะทำกิจสิ่งใด หากเนื่องด้วยจิตอันเป็นกุศลแล้ว ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้โดยง่าย และสะดวกสบายทุกประการเทอญ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ